สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้เรามาให้สามรัฐนะคะ สามรัฐก็เด่นๆเขาเม็ดเดียวค่ะสองหนึ่งเม็ดที่สองสองเจ็ดนะคะเราฟันสองหนึ่งนะคะหนึ่งกลายเป็นเจ็ดเจ็ดกลายเป็นหนึ่งเอาไปสองเม็ดนะคะเพราะฉะนั้นเด่นก็จะอยู่ที่สองนะคะรองเจ็ดค่ะ นะคะสองเจ็ดหนึ่งนะคะเด่นๆของเขา สองเจ็ดหนึ่งนะคะ สองหนึ่งสามนะคะ เจ็ดหนึ่งสามค่ะประมาณนี้ค่ะ เจ็ดสองสามค่ะ เด่นของเขาสามตัวจับเอาแตกนะคะเรา มาประมาณนี้นะคะเด่นๆของเขานะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันตัวนี้แนวทาง จัดทำเพื่อเป็นแนวทางตัวเลขนะคะ เม็ดเดียวไปเลยค่ะสองหนึ่งนะคะขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบ๊ายบาย